ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Machine Code นะครับ ช่องที่สอนและให้ความรู้เกี่ยวกับการเขียนโค้ด EA ในคลิปนี้เรามาต่อกันอีกนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับฟังก์ชันที่สำคัญนั่นก็คือฟังก์ชันในการนับจำนวนออเดอร์ เพราะว่า EA นั้นจะต้องนับจำนวนให้ถูกต้องเพื่อที่จะได้เอาไปคำนวณ ไม่ว่าเราจะใช้คำนวณค่าอะไรก็ตามนะครับ มาดูคำสั่งกันนะครับ order total พิมพ์ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ order total ตัวนี้มันจะดึงจำนวนทั้งหมดที่อยู่ในพอร์ตของเราที่มีการเทรดนะครับ ออกมาเป็นจำนวน integer เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ตัวแปร integer มารองรับค่าตัวนี้ มันจะนับทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเทรดมือหรือว่าจะเป็นออเดอร์ที่เกิดจาก EA นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง order history total ตัวนี้จะต่างกันนิดนึง เพราะว่าตัวนี้มันจะไปนับออเดอร์ที่เราปิดคำสั่งเรียบร้อยแล้ว มันจะไม่เกี่ยวข้องกับที่กำลังเทรดอยู่ ซึ่งตรงนี้จะต่างกันนะครับ เราเวลาใช้ก็จะใช้นับจำนวนที่ต่างกัน ซึ่งตัวนี้อาจจะไม่ได้ใช้นับมากมาย แต่ตัวนี้เนี่ย order total เนี่ยเราจะใช้นับกันเยอะมาก มันจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Machine Code ด้วยนะครับ สวัสดีครับ